หนูว่าแข่งตาเดียว
ครูเดียวรู้เรื่องพี่
กาลีนาก็เป่าไม่ไปแล้ว
แล้วเราล่ะ
เอาจริงว่าฉันว่าลีนาเป่าไม่ไปเลย ฉันว่าอ่อนหนูมันเลยไป
ใช่หนูว่ามันข้าม
เตรียมตกแป๊บนะ
โมบายคือจับอะไรก็เจ๊งแบบถือแก้วน้ำอยู่ก็หกทำไปนู่นก็เจ๊งหมดเลยโมบาย
เป็นคนซุ่มซ่ามนิดนึงแบบน้ำก็คือต้องถือดีๆระวังน้ำหกเพราะเขาทำน้ำหกง่ายมากแล้วก็ ของพังบ่อย
โมบายจับจริงไหมไม่ใช่
ใช่ค่ะ
ใช่เหรอ
คือแบบแล้วยิ่งเป็นอะไรที่เกี่ยวกับน้ำค่ะก็คือจะหกทุกอย่าง
ชอบทำของพัง ชอบทำน้ำหกด้วย
ไม่ใช่ จับเจ๊ง
จับเจ๊ง
อุ้ยนี่น่ารักเนาะ โรแมนติก I'm so sorry.
เนี่ยให้โมบายเล่าคนเดียวไปเลยพวกเราไม่ต้อง
ใช่แหละทุกคนแต่เราเห็นไปอยู่หลายที่เหมือนกันนะโมบาย
ที่
ไม่หมดเพียงเท่านี้ย้ายอีกมีห้องเป็นของตัวเองแล้วค่ะ โอ้ยอดกินเลย
เออ หาไม่เจอ ไม่เลยละไม่ละ ไม่รักดี อีหยังวะเนี่ย ตกได้ตกดีแล้วก็ไม่วูบซะ
เดี๋ยวเสกทะเลมาเลยนี่
Let it go หมายถึงหนูโกได้แล้วลูก
มาฝั่งนี้มาฝั่งนี้นะ
ตรงไหนนะอันนี้นะ พลังน้ำแข็งจะช่วยเจ้าได้หรือไม่
ไม่ได้
อย่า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 
โมบายเป็นคนชอบกิน พริกทอดมากๆ แล้วตอนนี้มันมีขายในเซเว่นแล้วด้วย แต่ไม่ใช่นี้นะ แต่ว่า น่ากิน
มาอยู่
สวัสดีค่ะฝ้ายค่ะ
สวัสดีค่ะวีค่ะ
สวัสดีค่ะน้ำใสค่ะ
น้ำใสทั้ง6คนนี้เป็น BNK รุ่นเดียวกันป่ะฮะหรือว่า
ไม่ค่ะวันนี้มาเป็นคละรุ่นมีทั้งรุ่น1รุ่น2เลย
รุ่น2กับรุ่น1พอเป็นรุ่นจริงๆแล้วแต่พอมาทำงานก็ทำงานด้วยกันทั้งหมด
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นตอนนี้ BNK48 มีทั้งหมดทั้ง2รุ่นเนี่ยกี่คนด้วยกัน
ตอนนี้เหลือ48คนพอดีค่ะ
อ๋อ
ใช่ตามชื่อวงเลย
48คนพอดีแล้วก็ วันนี้มาโปรโมทเพลง Reborn
พี่เบิร์ดมาเป็นไงบ้างสัจจัง
เนี่ยไป ก็สนุกดีค่ะพี่เกสก็น่ารักทุกคนค่ะพี่เบิร์ดก็ friendly มากๆ
ประสบการณ์กับพี่เบิร์ดเป็นไงบ้างคะ
ก็พี่เบิร์ดก็เหมือนแบบว่าเวลาเห็นเราเหนื่อยๆอะไรเงี้ยก็จะเข้ามากอด คุณไม่ได้ไปอ่ะ ก็จะคอยมาให้กำลังใจว่าเออสู้ๆนะอะไรอย่างเงี้ยสู้ไปด้วยกัน
จริงเหรอ วันนี้ก็ติ่งพี่เบิร์ดนะฮะ
บอกว่าพี่เต้าตอนที่เรามองอ่ะก็คือสวยมากสุดยอดมากพี่ปางด้วยก็คือเก่งมากก็คืออยากจะมีคอนเสิร์ตแบบนี้เป็นของพวกเราเองสักครั้งในชีวิตเหมือนกัน
โอ้ย
ก็คือพูดที่พูดนี่คือต้องการให้ทุกคนแคปไปบอกพี่จอมนะรู้ยัง
อ๋อเนี่ยคือจุดประสงค์
BNK BNK48 Space Mission Concert
ใช่ รู้เรื่องมาเลยพี่ลำใสไอ้นี่ไงวันที่26อ่ะ
หนูรู้ว่าพี่อ่านหนังสือสอบเยอะแต่ว่า พี่ก็ต้องติดตามของวงบ้างนะคะ
พี่ก็จะล็อกหอไปก่อนนะอ๋อ
แล้วเดี๋ยววันนี้พี่ค่อยไปเปิดดู
ใช่จ้ะ
คอนเสิร์ตตัวเองก็คืองงไปแล้ว
เขาขายบัตรหรือยัง เขาขายบัตรช่วงธันวา
หมดแล้ว
หมดแล้ว ฮะ คอนเสิร์ตจัดเมื่อไหร่
คอนเสิร์ตจัดเมื่อไหร่
คอนเสิร์ตจัดเมื่อไหร่ก็คือจัดวันที่
26 มกราคม
26 มกราคมนะคะทุกคนก็อยากให้ทุกคนนะคะไปดูกัน
มีกี่รอบมีกี่รอบ
มีกี่รอบ
3 รอบปะ
พี่น้ำใสพี่น้ำใสมีคำถามหนึ่งสองรอบรอบเดียว แล้วหนูมีคำถามหนึ่งงาน General Election จัดวันไหน
วันเดียวกันอะ
วันเดียวกันอะ
โอ๊ยไม่รู้อะไรเลย
มันคอนเสิร์ต General อะไรจัดก่อน
ใช่
ต้องประกาศก่อนดิแล้วเขาจะคอนเสิร์ต คอนเสิร์ตก่อนแล้วค่อยประกาศ อะไรวะ
โหลดแอป
ไลฟ์
ด่าเหรอคะ
อ๋อใจเย็นแรงมากแก๊ปแก๊ป ข้างใน inner แรงมากแอป นี่หนึ่งแบบหนูเหรอคะหนูแอปเหรอคะ
ฝั่งนี้คือแอป อันนี้คือ Grab ช่วงนี้ Grab ก็คือจะมีแคมเปญออกมาให้เราได้ติดตามอยู่เรื่อยๆก็แบบรอติดตามได้ วันต่อวันหรือเปล่านะ
รับรองว่าสวย
ก็คือทั้งไลน์เนี่ยรู้แค่ ทุกงานคือรู้รายละเอียดแค่นี้แค่นี้เท่านั้น
แล้วหนูจะได้โค้ดฟรีไหมอยากได้เงิน
เงินอะไรอ่ะ
อยากซื้อของกินฟรีบ้าง
เฮ้ยคุณก็ได้
อยู่แล้วนี่
คุณอย่าทำไปได้
ได้ อย่าบอกนะเขาใช้กันมาเกือบปีแล้วไม่ได้
เขาใช้มาคุณยังไม่เคยใช้เลยเหรอ คุณชีวิตดีมากเลยนะ
คือเราได้ฟรีเหรอ
ใช่ทั้งอาหารทั้งรถเลยนะ น้ำตาจะไหลแล้วนะ
น้ำตาจะไหลเพราะว่า ไม่ได้ใช้เลย เขาได้กันทุกคนน้ำใส
ใช่
จริงเหรอ
น้ำใสพี่ว่าหนูต้องเช็คไลน์จริงๆแล้วเนี่ยหนูอยู่ในไลน์กลุ่มของเขาปะเนี่ย
หนูอยู่กลุ่มผิดปะเนี่ย หนูอยู่BNK สนเจิ้นปะเนี่ย ไปเข้าไลน์เลย